โอ้ สวยมาก สวยสวย สมคำที่อยากมา ไปตั้งขวามือ เอ๊ะหอดแล้ว
บ่ได้ไกลปานใดดอก
บ่ได้ไกล
อันนี้มีแต่สวนกาแฟนี่
บ่มาก็เสียใจ
ซ้ายมือขวามือ
มาฮอดปานนี้แล้วเนาะ
ต้องเสียค่าเข้าบ่
เสียแท้นะ
มีบัตรประชาชนมาบ่
เอานี่
<laughs>
สัน ต้นเพลงนี่ว่าติ
ไปก่อนครับพี่มีบัตรประชาชน
มาหลับเลย
เสียค่ารถ
อืม
สบายดีเป็นจังไดคือห่มผ้า
มันหนาวมากับคนเจ้า
หนาว จักพันเนาะ
ขออนุญาตรับเด้อ สอง
โอ้น้ำโพด
สี่ หก คนละ20,000เจ้า
จังซี่นะติคนละ20,000
แม่น
คนบ้านเฮาก็ เสียบ่
บ่จักหัวหน้าให้เก็บ
คิดอันนี้แต่ผู้ใหญ่แม่นบ่
แม่นเอาแต่ผู้ใหญ่
คนละ20จักคนบัดนี้
กะหกคนกะ120,000
6 โอเค
ต้องขึ้นได้บ่อีหลา
100,000บ่ได้บ่
ต่อขึ้น
บ่ได้
แสน แสน 180,000
ต่อคือ
อันนั้นมันกายเอาตามจำนวนตัวจริง
บ่180,000ก็ได้180,000ก็บ่ได้อีกเพราะว่ากายเขาว่า โอเค
ใจ
ขอบใจหลาย
เข้าไปซื้อๆก็เลี้ยวซ้ายก็เข้านี่เลยเด้อ
ขอบใจหลาย
บ่อนอันนี้นี่กูยันได้ย่าง2-3หลัก
นี่แล้ว
มันสิไล่ให้จอดไว้
บ่ได้เอาน้ำเลย แนมลงมาเห็นแต่น้ำ
ใส่ละตาด
อันนี้
นี่
โอ้
โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตาดแล้วน้ำตกน้ำตกตาดคู มีพนักงานบ่เนาะ ฮอดแล้วตาดคู โอ้เสียงน้ำ
คนอย่างเนาะโอ้ยเอาแสดงมาเปื่อนเด้อ
ทีมงานลงมาลงมาเอากระจกเอาแว่นรถขึ้นแน่ มาลงมา
จะว่าหมุนลงยัง เอาไปว่าโดดเอา
ขึ้นรถจอดเงือไปกระลาง
เอาว่าไง
ไม่อย่างกุ๊บ
ฮะ
เห็นเบสสันดอก
หัวคนกับมึงยังแต่เอาว่า
เข้าห้องน้ำก่อน เบิ่งเสือเรื่องมัด ทิมได้เสือขาวมือนี่ ตาดคู สวยงามมากๆทุกคน แนะนำได้นี่มีหานอาหาร ครับ ก็จะมีสุ่มเป็นหานอาหารให้นั่ง โอ้ สวยมาก สวยสวย สมคำที่อยากมา ตาดคู น้ำแห้งดี สวยงามมากๆทุกคนแนะนำทุกคนมาเที่ยวได้ น้ำยางแห้งเลย สวย สุดยอดอ่ะ สวยมาก เดี๋ยวสิพาไป เรื่อยๆสถานีต่อไปโมโหว่าจะไปไสอาจจะเป็นตาดเมี่ยงตาดฟ้านหรือว่าจะไรไป ในมือนี้ไปให้ครบ น้ำเย็นมากๆเลยทุกคน ใสเห็นจนเห็นหัวโตปลาความใส การสงกรานต์คนก็สิมาหลาย แจ้งเตือนระวังเขตอันตราย เขามวนกันใหญ่เลย <laughs> เขาจะทางเขามายะแต่ใกล้ ใกล้น้ำตก น้ำตกตาดคู สถานีต่อไป
หัวสิปั๊มมาตู่ หัวข่อยปั๊มนี่
สถานีต่อไปไปไสบัดนี้
ครับ
กราฟบ่
กราฟ
จักโมงนะ
สองกว่า
2 โมงปลายกราฟกะกราฟ
ยังจะไปแวะอย่าตาดฟ้านตาดเนี่ย
แว่บ่
แวะอยู่บ่
ถาม
เพราะมันอยู่ทางเขาเมื่ออยู่เลย
แล้วก็2 โมง
ตาดอีดู
ตาดฟ้านตาดเยื่อ สถานีต่อไปตาดฟ้านตาดเยื่อ ไป
ตาด
เอามึงแลนกลับไปอย่างกันเขาหายไปทางออก อีนางเนี่ยมันกันห่มผ้าขนหนู <laughs> มันหนาว
หนาวเลย